เคยรู้สึกไหมว่าความรักสามารถอยู่เหนือกาลเวลา บางสิ่งที่ถูกทิ้งไว้ อาจมีพลังมากพอที่จะเปลี่ยนอนาคต นี่คือเรื่องราวของอิงหญิงสาวที่สูญเสียคนรัก แต่กลับพบกับบันทึกที่คนรักของเขาเขียนไว้ บันทึกที่ไม่ได้เป็นเพียงข้อความแห่งความรักแต่เป็นคำเตือน คำสั่งเสีย และบางทีอาจเป็นสัญญาณจากอีกโลกหนึ่ง ร่วมเดินทางไปในความลึกลับความรักและความจริงที่รอการเปิดเผยในบันทึกปริศนาจากคนรักที่จากไป
เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นในยามเช้าตรู่ อิงลืมตาขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกแปลกๆในใจ เธอควานหาโทรศัพท์บนโต๊ะข้างเตียงหมายเลขที่ไม่คุ้นเคยปรากฏบนหน้าจอ สวัสดีครับคุณอิงใช่ไหมครับเสียงทางปลายสายถามมาอย่างระมัดระวัง ผมโทรมาจากโรงพยาบาลกรุงเทพ โลกทั้งใบของอิงพังทลายลงในวินาทีนั้นเมื่อเธอได้รับแจ้งว่านัดคนรักของเธอประสบอุบัติเหตุรถยนต์เมื่อคืน รถของเขาพุ่งชนกับเสาไฟฟ้าอย่างรุนแรงบนถนนเส้นที่เขาขับผ่านเป็นประจำนัดเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ อิงนั่งนิ่งอยู่บนเตียงมือที่ถือโทรศัพท์สั่นเทาเธอนึกย้อนไปถึงเมื่อคืนที่คุยกับนัดเป็นครั้งสุดท้าย เขาบอกว่าจะแวะมาหาเธอที่บ้านในวันนี้เพราะมีเรื่องสำคัญจะคุยด้วย พรุ่งนี้เจอกันนะมีเซอร์ไพรส์จะให้ด้วยนั่นคือข้อความสุดท้ายที่นัดส่งมาหาเธอ ในวันต่อมา อิงเดินเข้าไปในห้องพักของนัดด้วยหัวใจที่แตกสลาย เธอมองไปรอบๆห้องทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิม เสื้อผ้าที่พาดไว้บนเก้าอี้ หนังสือที่วางเรียงอยู่บนชั้น และภาพถ่ายของพวกเขาสองคนที่ติดอยู่บนผนัง ขณะที่เธอกำลังจะนั่งลงบนเตียงสายตาเหลือบไปเห็นสมุดปกสีน้ำเงินเข้มวางอยู่บนโต๊ะทำงาน เธอจำได้ว่านัทชอบจดบันทึกลงในสมุดเล่มนี้เป็นประจำบางครั้งเขาก็อ่านให้เธอฟังบ้าง แต่ส่วนใหญ่มักจะบอกว่าเก็บไว้เป็นความลับ อิงหยิบสมุดขึ้นมามือสั่นเทาขณะเปิดหน้าแรกลายมือของนัทปรากฏชัดบนกระดาษ ถึงอิงถ้าเธอได้อ่านบันทึกนี้แสดงว่าฉันคงไม่ได้อยู่ข้างๆเธอแล้ว แต่ความรักของฉันจะคอยปกป้องเธอเสมอ น้ำตาของอิงหยดลงบนกระดาษเธออ่านต่อไปเรื่อยๆแต่ละหน้าบรรจุความทรงจำที่พวกเขามีร่วมกัน วันที่พบกันครั้งแรกการออกเดทครั้งแรกและช่วงเวลาพิเศษมากมายที่ผ่านมา แต่แล้วเธอก็ต้องชะงักเมื่อพบว่ามีข้อความประหลาดปรากฏขึ้นที่มุมหน้ากระดาษ ด้วยลายมือเดียวกับของนัทแต่เขียนด้วยหมึกสีแดง ระวังถนนแยกหน้าออฟฟิศอย่าขับรถผ่านเส้นนั้นพรุ่งนี้ อิงขมวดคิ้วเธอแน่ใจว่าข้อความนี้ไม่ได้อยู่ตรงนี้เมื่อครู่ที่เธอเพิ่งอ่านผ่านตา หรือว่าเธอคิดไปเองเพราะความเศร้าและความเหนื่อยล้า เธอปิดสมุดลงและวางกลับที่เดิม พรุ่งนี้ค่อยกลับมาอ่านใหม่ตอนนี้เธอต้องการพักผ่อนและทำใจให้สงบก่อน แต่ก่อนจะออกจากห้องเธอหันไปมองสมุดบันทึกเล่มนั้นอีกครั้งและรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างแปลกไป บางสิ่งที่เธอยังไม่เข้าใจแต่กำลังจะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล เช้าวันต่อมาอิงตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกหนักอึ้งในอก เธอพยายามทำใจให้เข้มแข็งและเตรียมตัวไปทำงาน แต่ภาพข้อความในสมุดบันทึกยังคงวงเวียนอยู่ในหัวโดยเฉพาะคำเตือนประหลาดนั้น เธอตัดสินใจขับรถอ้อมไปทางอื่นแทนเส้นทางปกติแม้จะต้องเสียเวลามากขึ้น และนั่นเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเพราะเมื่อเธอเปิดข่าวในช่วงพักเที่ยงพบว่าเกิดอุบัติเหตุรถชนกันหลายคันบริเวณแยกที่เธอมักจะขับผ่านทุกวัน หลังเลิกงานอิงรีบกลับไปที่ห้องของนัทอีกครั้ง เธอต้องการความกระจ่างเกี่ยวกับบันทึกปริศนานั้น เมื่อเปิดสมุดออกเธอพบว่าข้อความเตือนภัยได้หายไปแล้วแต่กลับมีข้อความใหม่ปรากฏขึ้นแทน อย่าไปงานเลี้ยงที่บริษัทคืนนี้อิง มันไม่ปลอดภัย อิงนั่งนิ่งหัวใจเต้นแรงเธอกำลังจะไปงานเลี้ยงสังสรรค์ประจำปีของบริษัทในคืนนี้ แต่ไม่มีใครรู้เรื่องนี้นอกจากเพื่อนร่วมงานแล้วทำไมข้อความนี้ถึงปรากฏขึ้นในสมุดบันทึกของนัท เธอตัดสินใจเชื่อสัญชาตญาณและโทรไปขอตัวไม่เข้าร่วมงานอ้างว่าไม่สบาย คืนนั้นเธอนั่งอยู่ที่บ้านพลางดูข่าวในโทรศัพท์และพบว่ามีคนได้รับบาดเจ็บจากอาหารเป็นพิษในงานเลี้ยงที่เธอควรจะไป อิงเริ่มเชื่อว่าบันทึกนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นัทกำลังพยายามปกป้องเธอจากที่ไหนสักแห่งแต่ทำไมต้องเป็นตอนนี้และทำไมเขาถึงจากไปในคืนนั้น เธอเริ่มสังเกตรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในบันทึก ข้อความที่นัทเขียนในช่วงสัปดาห์สุดท้ายก่อนเสียชีวิตดูแปลกไป เขาเขียนถึงความกังวลบางอย่างความรู้สึกว่ามีคนคอยจับตามองและการค้นพบบางสิ่งที่ไม่ควรรู้ บางทีทุกอย่างอาจไม่ได้เป็นอย่างที่เห็น นัทเขียนไว้ในหน้าสุดท้าย ฉันต้องปกป้องอิงต้องบอกความจริงกับเธอ แต่เขาไม่มีโอกาสได้บอก อุบัติเหตุเกิดขึ้นในคืนนั้นเองคืนที่เขาบอกว่าจะมาหาเธอพร้อมกับเซอร์ไพรส์ อิงนั่งอ่านบันทึกจนดึกพยายามตีความทุกประโยคทุกตัวอักษร หวังว่าจะพบเบาะแสบางอย่างแต่ยิ่งอ่านเธอก็ยิ่งพบคำถามใหม่ๆเพิ่มขึ้น ขณะที่กำลังจะปิดสมุดเธอสังเกตเห็นรอยขีดเขียนจางๆที่มุมกระดาษ เมื่อส่องไฟเข้าไปใกล้ๆเธอพบว่าเป็นชื่อบริษัทแห่งหนึ่งบริษัทที่นัทเพิ่งเริ่มทำงานด้วยเมื่อไม่กี่เดือนก่อน อิงใช้เวลาทั้งคืนในการสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทที่พบในบันทึกของนัท เธอพบว่าบริษัทนี้มีประวัติน่าสงสัยหลายอย่าง นอกจากข่าวการทุจริตทางการเงินที่เงียบหายไปอย่างรวดเร็วแล้วยังมีกรณีพนักงานหลายคนลาออกในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน และที่น่าสะพรึงกลัวคือสองในนั้นประสบอุบัติเหตุแปลกๆคล้ายกับนัท เธอเริ่มรวบรวมข้อมูลทั้งหมดลงในแฟ้มทั้งจากข่าวเก่าบทความออนไลน์และโพสต์ในโซเชียลมีเดีย บางโพสต์ถูกลบไปแล้วแต่เธอยังพอหาเจอในเว็บแคส ขณะที่กำลังจดบันทึกข้อความใหม่ปรากฏขึ้นในสมุดของนัท ระวังคนที่แสร้งทำเป็นเพื่อน แต่กำลังสืบเรื่องของเธอ โดยเฉพาะคนที่เพิ่งเข้ามาในชีวิตเธอ อิงชะงักนึกถึงพบเพื่อนร่วมงานคนใหม่ที่ย้ายมาทำงานที่แผนกเดียวกันเมื่อสองสัปดาห์ก่อน เขามักจะถามเรื่องนัทบ่อยสนใจเป็นพิเศษเกี่ยวกับงานที่นัททำและมักจะชวนเธอไปทานข้าวด้วยบ่อยครั้ง เธอเริ่มสังเกตสิ่งผิดปกติรอบตัว มีรถยนต์สีดำคันหนึ่งจอดอยู่หน้าบ้านเธอบ่อยครั้ง บางคืนเธอรู้สึกเหมือนมีเงาคนเดินผ่านหน้าต่างและเมื่อเช็คกล้องวงจรปิดก็พบว่ามีคนแปลกหน้าเดินวงเวียนแถวบ้านในยามวิกาล วันหนึ่ง ขณะที่กำลังค้นห้องทำงานของนัทอย่างละเอียด เธอพบแฟลชไดรฟ์สีดำซ่อนอยู่ในลิ้นชักใต้กองเอกสารมันถูกพันด้วยกระดาษโน้ตเล็กๆเขียนว่า สำรองข้อมูลครั้งสุดท้ายอย่าให้ใครเห็น เมื่อเปิดดู เธอพบไฟล์เอกสารจำนวนมากเกี่ยวกับการโอนเงินผิดปกติของบริษัท รายงานการเงินที่ถูกแก้ไข และที่น่าตกใจที่สุดคืออีเมลโต้ตอบระหว่างผู้บริหารที่พูดถึงการปกปิดการทุจริตและวิธีจัดการกับคนที่รู้มากเกินไป ถ้าเธออ่านถึงตรงนี้แสดงว่าเธอใกล้ความจริงเข้าไปทุกทีข้อความใหม่ปรากฏในสมุด แต่จงระวังพวกเขากำลังตามหาหลักฐานชิ้นนี้และพวกเขารู้ว่าเธอเป็นใคร อิงรู้สึกหนาวสะท้านไปทั้งตัว เธอรีบคัดลอกข้อมูลทั้งหมดเก็บไว้หลายชุด ซ่อนไว้คนละที่และส่งสำเนาหนึ่งชุดไปยังอีเมลหลักที่เธอสร้างขึ้นใหม่ คืนนั้น เธอนั่งอ่านเอกสารทั้งหมดจนดึกและพบว่าบริษัทนี้ไม่ได้ทำเพียงแค่ทุจริตทางการเงินธรรมดา แต่ยังเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินข้ามชาติการติดสินบนเจ้าหน้าที่ระดับสูงและการข่มขู่พยาน ที่น่ากลัวที่สุดคือ เธอพบชื่อของนัทในอีเมลฉบับหนึ่งระบุว่าเขาเริ่มสงสัยและสืบค้นมากเกินไปพร้อมกับข้อความที่ว่าต้องจัดการก่อนที่จะสายเกินไป เมื่ออ่านถึงตรงนี้เธอได้ยินเสียงแปลกๆจากนอกห้อง เหมือนมีคนกำลังพยายามงัดประตูหน้า อิงรีบปิดไฟและโทรแจ้งตำรวจทันที แต่ก่อนที่เธอจะกดโทรออกข้อความในสมุดบันทึกปรากฏขึ้นอีกครั้ง อย่าโทรแจ้งตำรวจในเขตนี้พวกเขาถูกซื้อไว้แล้ว ให้ติดต่อสารวัตรสมชายที่สถานีตำรวจภูธรจังหวัดข้างเคียงแทน เธอลังเลเล็กน้อยแต่ตัดสินใจเชื่อคำเตือนในสมุด รีบหยิบกระเป๋าและมุดออกทางหลังบ้านขณะที่ได้ยินเสียงประตูหน้าถูกงัดเปิด เธอขับรถไปที่สถานีตำรวจภูธรตามที่สมุดบอก พร้อมนำหลักฐานทั้งหมดติดตัวไปด้วยแต่ก่อนจะถึงที่หมายสมุดเตือนอีกครั้ง อย่าไว้ใจคนที่สวมเครื่องแบบเสมอไป ให้สังเกตคนที่มีรอยสักรูปมังกรที่คอพวกเขาเป็นพวกเดียวกับที่ตามล่าเธอ เมื่อถึงสถานีตำรวจ อิงสังเกตเห็นตำรวจนายหนึ่งที่มีรอยสักมังกรโผล่พ้นปกเสื้อกำลังคุยโทรศัพท์อย่างร้อนรน เธอแอบได้ยินประโยคหนึ่งใช่ครับเธอมาที่นี่แล้วกำลังจะจัดการ อิงรีบออกจากสถานีตำรวจทันที และตัดสินใจติดต่อเอกนักข่าวสืบสวนที่เคยทำข่าวเกี่ยวกับการทุจริตของบริษัทแทน แม้ข่าวของเขาจะถูกระงับไปแต่เธอเชื่อว่าเขาเป็นคนที่เธอไว้ใจได้ เธอนัดพบเอกที่ร้านกาแฟเล็กๆแห่งหนึ่งขณะที่กำลังเล่าเรื่องทั้งหมดจู่ๆก็มีข้อความเตือนในสมุด ระวัง เขากำลังถ่ายรูปเธอส่งให้พวกมัน อิงเหลือบมองเห็นเอกแอบกดถ่ายรูปเธอด้วยโทรศัพท์ใต้โต๊ะ เธอรีบคว้ากระเป๋าและวิ่งออกจากร้าน ได้ยินเสียงเอกตะโกนสั่งคนของเขาให้ตามจับเธอ เธอหนีซ่อนตัวอยู่หลายวันเปลี่ยนที่พักไปเรื่อยๆตามคำแนะนำในสมุดบันทึก จนกระทั่งได้พบกับวินอดีตนักข่าวที่เคยสืบเรื่องนี้เช่นกันและต้องหลบหนีเหมือนเธอ วินช่วยเธอติดต่อกับปกรณ์อัยการหนุ่มที่กำลังสืบสวนคดีทุจริตในวงการธุรกิจ พวกเขาวางแผนรวบรวมหลักฐานและพยานทั้งหมดเตรียมเปิดโปงการทุจริตครั้งใหญ่ แต่ก่อนที่แผนจะสำเร็จ วินถูกลอบทำร้ายจนเข้าโรงพยาบาลและบ้านของปกรณ์ถูกบุกรุก โชคดีที่พวกเขาได้รับคำเตือนจากสมุดบันทึกก่อนจึงเอาหลักฐานไปซ่อนไว้ที่อื่นทัน หลังจากวางแผนอย่างรัดกุมอิงวินและปกรณ์ตัดสินใจส่งหลักฐานทั้งหมดให้สื่อต่างประเทศพร้อมกันหลายสำนัก รวมถึงองค์กรต่อต้านการทุจริตระหว่างประเทศ ข่าวการทุจริตถูกเปิดเผยเป็นวงกว้าง สื่อทั่วโลกรายงานข่าวนี้ทำให้ทางการไม่สามารถเพิกเฉยได้อีกต่อไป มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนพิเศษและเริ่มมีการจับกุมผู้เกี่ยวข้อง ผู้บริหารระดับสูงของบริษัทถูกจับกุมทีละคน รวมถึงตำรวจที่รับสินบน นักข่าวที่รับเงินปิดข่าวและนักการเมืองที่ให้การสนับสนุน การสืบสวนขยายวงกว้างจนกลายเป็นคดีทุจริตที่ใหญ่ที่สุดคดีหนึ่งของประเทศ ในที่สุดความจริงเกี่ยวกับการตายของนัทก็ถูกเปิดเผย มันไม่ใช่อุบัติเหตุแต่เป็นการวางแผนฆาตกรรม เพราะเขาค้นพบหลักฐานการทุจริตและกำลังจะเปิดโปงคนร้ายวางแผนให้ดูเหมือนอุบัติเหตุ ท่ามกลางการจับกุมครั้งใหญ่อิงได้รับโทรศัพท์จากปกรณ์ในตอนเช้าตรู่วันหนึ่ง เขาบอกว่าพบบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับนัทในระหว่างการสอบสวนและขอให้เธอมาพบที่สำนักงานอัยการด่วน ขณะที่อิงกำลังจะออกจากบ้านสมุดบันทึกปรากฏข้อความเตือนอีกครั้ง ไปเถิดแต่อย่าลืมพกสมุดเล่มนี้ไปด้วย วันนี้เธอจะได้รู้ความจริงทั้งหมด เมื่อมาถึงสำนักงานอัยการ ปกรณ์พาเธอเข้าไปในห้องประชุมเล็กๆที่นั่นมีชายคนหนึ่งนั่งรออยู่เขาแนะนำตัวว่าชื่อดอกเตอร์ธีระอดีตหัวหน้าทีมวิจัยของบริษัทที่ลาออกไปเมื่อหกเดือนก่อน ผมเป็นคนสอนงานคุณนัทตอนที่เขาเพิ่งเข้ามาทำงานดอกเตอร์ธีระเริ่มเล่า เขาเป็นโปรแกรมเมอร์ที่เก่งมาก และมีความซื่อสัตย์สูง บางทีอาจจะมากเกินไปสำหรับที่นั่น ดอกเตอร์ธีระเล่าว่า นัทได้รับมอบหมายให้พัฒนาระบบ เอ ไอ สำหรับวิเคราะห์ข้อมูลทางการเงิน แต่ในระหว่างการทำงานเขาพบความผิดปกติในข้อมูลที่ได้รับ และเริ่มสืบค้นลึกลงไปจนพบการทุจริตขนาดใหญ่ แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือโปรเจกต์ลับที่นัททำคู่ขนานไปด้วย ดอกเตอร์ธีระหยิบแล็ปท็อปออกมาเปิด เขาพัฒนา เอ ไอ ที่สามารถเรียนรู้รูปแบบการเขียนและความคิดของเขาจากข้อมูลที่เขาพิมพ์ในคอมพิวเตอร์ทั้งหมดทั้งอีเมลแชทและบันทึกส่วนตัว อิงนั่งนิ่งหัวใจเต้นแรงเธอค่อยๆหยิบสมุดบันทึกออกมาวางบนโต๊ะ ดอกเตอร์ธีระพยักหน้า ใช่แล้วครับสมุดเล่มนั้นนัทได้ฝังโปรแกรม เอ ไอ ที่เขาพัฒนาไว้ในหมึกพิเศษที่ตอบสนองต่อความร้อนและแสง ทำให้ข้อความสามารถปรากฏและหายไปได้มันเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลและระบบ เอ ไอ ที่เขาซ่อนไว้ในเซิร์ฟเวอร์หลัก นัทรู้ว่าเขากำลังถูกตามสะกดและอาจเกิดอะไรขึ้นกับเขาปกรณ์เสริม เขาจึงทุ่มเทเวลาทั้งหมดให้กับการพัฒนา เอ ไอ นี้เพื่อให้มันสามารถปกป้องคุณได้หากเกิดอะไรขึ้นกับเขา น้ำตาของอิงเริ่มไหลเธอนึกถึงคำพูดในบันทึกหน้าแรก ความรักของฉันจะคอยปกป้องเธอเสมอ ตอนนี้เธอเข้าใจแล้วว่านัทหมายถึงอะไร ขณะนั้นเองข้อความใหม่ปรากฏขึ้นในสมุด อิงถึงเวลาแล้วที่เธอต้องรู้ความจริงทั้งหมด ฉันขอโทษที่ไม่ได้บอกเธอก่อนแต่ฉันต้องการปกป้องเธอ และนี่คือวิธีเดียวที่ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอได้ตลอดไป จากนั้นดอกเตอร์ธีระเปิดไฟล์วิดีโอในคอมพิวเตอร์ เป็นคลิปที่นัทอัดเอาไว้ก่อนตาย เขาเล่าทุกอย่างที่ค้นพบเกี่ยวกับการทุจริต รายชื่อผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด และที่ซ่อนของหลักฐานชิ้นสำคัญ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของบริษัทเดียว นัทพูดในวิดีโอ มันเป็นเครือข่ายทุจริตขนาดใหญ่ที่โยงใยไปถึงนักการเมืองระดับสูง และองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ ผมรู้ว่าพวกเขาต้องมาจัดการผมแต่ผมได้เตรียมทุกอย่างไว้แล้ว อิงถ้าเธอได้ดูวิดีโอนี้แสดงว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผน หลังจากดูวิดีโอจบ ปกรณ์แจ้งว่าหลักฐานทั้งหมดที่นัดเก็บไว้ได้นำไปสู่การจับกุมผู้ต้องหาเพิ่มเติมอีกหลายสิบคน รวมถึงนักการเมืองระดับสูงและเจ้าหน้าที่รัฐคดีนี้สั่นสะเทือนวงการธุรกิจและการเมืองไปทั้งประเทศ สองเดือนต่อมา ในงานแถลงข่าวการจับกุมผู้ต้องหาคนสุดท้าย อิงได้รับเชิญให้ขึ้นพูดในฐานะภรรยาของวีรบุรุษผู้เปิดโปงการทุจริต เธอยืนที่แท่นพูดพร้อมกับสมุดบันทึกเล่มนั้น นัทเคยบอกดิฉันว่าบางครั้งความรักก็อยู่ในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึง เธอพูดทั้งน้ำตา เขาจากไปแล้ว แต่ความรักและความกล้าหาญของเขายังอยู่ที่นี่ ในทุกตัวอักษรที่เขาเขียน ในทุกบรรทัดของโค้ดที่เขาพัฒนา และในทุกการกระทำที่เขาทำเพื่อความถูกต้อง ค่ำคืนนั้นเมื่อกลับถึงบ้าน อิงเปิดสมุดบันทึกเป็นครั้งสุดท้ายข้อความใหม่ปรากฏขึ้น ภารกิจของเราสำเร็จแล้วอิง ขอบคุณที่เชื่อใจและไม่ย่อท้อ ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอเสมอในทุกตัวอักษรของบันทึกนี้และในทุกความทรงจำที่เรามีร่วมกันรักเธอนะ เธอลูบปกสมุดเบาๆรอยยิ้มผุดขึ้นบนใบหน้าทั้งที่น้ำตายังไหล เธอรู้ว่าถึงนัทจะจากไปแล้วแต่ความรักของเขายังคงอยู่ในรูปแบบที่พิเศษและไม่มีวันจางหาย เหมือนตัวอักษรในสมุดบันทึกที่ปรากฏขึ้นเมื่อเธอต้องการมันที่สุด จากนี้ไปอิงจะใช้ชีวิตต่อไปพร้อมกับความทรงจำและความรักที่นัทมอบให้ เธอจะทำงานเพื่อต่อต้านการทุจริตต่อไปเพื่อให้การจากไปของนัทไม่สูญเปล่า และเพื่อให้โลกนี้เป็นที่ที่ดีขึ้นอย่างที่เขาต้องการ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวที่ผมนำมาฝากวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันบ้างนะครับ หรือถ้าใครมีเรื่องอยากเล่าให้ฟังก็คอมเมนต์มาได้เลย ผมจะรวบรวมมาเล่าให้ฟังในคลิปหน้า ขอบคุณครับ